จะดีขนาดไหน ถ้าคุณสามารถเข้าไปนั่งในจิตใจของผู้คนได้ คิดแบบไหน อยากได้อะไร ทุกคนก็ทำตามด้วยดี ให้ความร่วมมือในทุกเรื่อง ถ้าอยากได้ชีวิตดีๆแบบนี้ พอดแคสต์นี้มีคำตอบค่ะ ฟังแล้วชีวิตคุณจะง่ายขึ้นแน่นอนค่ะ คุณกำลังรับฟัง สติสตางค์ Strongstep Podcast มาฟังสิ่งที่จะช่วยเพิ่มความสุขให้คุณได้มากขึ้น ทำให้คุณใกล้ความสำเร็จขึ้นอีกขั้น มาสนุกกับการพัฒนาตัวเองไปด้วยกันค่ะ เรื่องหลักใจความสำคัญใหญ่ของปัญหาในทุกที่ทำงานก็คงไม่ต่างกันทั้งนั้น นั่นคือคนยังไงล่ะ กฎระเบียบมีออกมามากมาย ข้อบังคับให้อยู่ร่วมกันก็มีออกมาเยอะแยะ แต่ก็ยังมีความขัดแย้งกันอยู่ดี มารยาทของลูกน้องที่มักดื้อดึงกับหัวหน้า มารยาทแย่ๆของคนที่มีปัญญาน้อยที่ตะแบงใส่คนสอนงาน มีเยอะแยะแทบทุกสำนักงาน ก็ทำไมมันเกิดขึ้นแบบนั้นกันล่ะ ง่ายนิดเดียว คนที่มีความคิดน้อยมักใช้ความรู้สึกพื้นฐานของมนุษย์ในการออกความคิดเห็นของตัวเอง เช่น รักตัวเองที่สุด ตัวเองถูกเสมอ ใครว่าไม่ได้ คนอื่นทำอะไรไม่ถูกใจ นั่นหมายความว่าตนเองโดนรังแก เป็นต้น ในเมื่อพื้นฐานความคิดคนมันมีคร่าวๆออกมาแบบนี้กันทั้งนั้น งั้นก็จับมันมาปรับใช้เลยสิทำยังไงให้คนยังรู้สึกดีทั้งที่กำลังโดนจับปรับนิสัย ทั้งที่กำลังโดนปรับเปลี่ยนให้เข้ากับกฎระเบียบของสังคม มันมีเทคนิคง่ายๆ ให้ลองไปปรับใช้กันดูค่ะ มาฟังเลยค่ะ ข้อ 1 อย่าเริ่มต้นตำหนิใครเมื่อทำผิดในทันที ทุกครั้งเมื่อมีคนทำสิ่งใดผิดพลาดขึ้นมา คนที่ทำผิดก็รู้สึกแย่มากพอแล้ว แทนที่จะดุด่าเขาในทันที ให้คนโดนดุรู้สึกแย่ขึ้นไปอีก รู้สึกต่อต้านมากขึ้นไปอีก สิ่งที่ดีกว่านั้นมาก ไม่ใช่การตำหนิแรงๆแน่นอน เพราะคนที่ทำสิ่งใดผิดพลาดยิ่งถามยิ่งเค้น คนโดนจะยิ่งรู้สึกในแง่ร้ายมากยิ่งขึ้นให้เริ่มที่การตั้งคำถามแทน ลองถามดูว่าทำไมถึงทำแบบนั้น กระตุ้นตระหนักรู้ถึงความผิดของตัวเขาเองจะดีกว่า ทำแบบนี้จะส่งผลดีกว่าในระยะยาวด้วย ทำให้เขาคิดได้เองว่าสิ่งไหนควรทำหรือไม่ควรทำกันแน่ ข้อดีหรือข้อเสียอันไหนที่ดีกว่ากัน จะทำให้เขาได้เรียนรู้จากบทเรียนที่ตนเองได้ทำลงไป เป็นวิธีที่เข้าใจได้ง่ายและส่งผลให้เขารู้สึกประทับใจกับคุณด้วย คนที่แนะนำแนวทางดีๆให้เขา คนที่ให้โอกาสเขาได้แก้ไขข้อผิดพลาดนั่นเอง ข้อ 2 อย่าพูดอะไรแบบขาดการยั้งคิด การจะคุยหรือต่อว่าใครด้วยคำพูดรุนแรงเกินไป มันส่งผลร้ายกว่าที่คุณคิดไว้มาก การเกลียดชัง ชิงชังคนอื่น มันก่อให้เกิดการทำงานที่ขาดความร่วมมือ มันทำให้เกิดการแทงข้างหลังได้ง่ายจนน่าตกใจ ยังไงซะ จงจำเอาไว้ว่า การทำให้คนรักมันย่อมดีกว่าคนเกลียด หรืออย่างน้อยๆ การทำให้คนรู้สึกเฉยๆกับเราก็ยังจะดีกว่าทำให้คนเกลียดเราเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคน จำกฎข้อนี้ไว้ให้ดี มันใช้ได้จนคุณลาลับโลกนี้ไปได้เลยทีเดียว ข้อ 3 ให้เกียรติคนอื่นเหมือนที่คุณปรารถนาจากคนอื่น คนทุกคนอยากรู้สึกสำคัญ ชอบเป็นคนที่คนอื่นให้เกียรติ ไม่ถูกแสดงความหยาบคายใส่ ไม่พูดจาให้รู้สึกด้อยค่า หมดราคาเป็นแค่เศษขยะอะไรแบบนั้น จงเรียนรู้จุดอ่อนข้อนี้ของคนส่วนมากในโลกใบนี้ให้ดี เราต่างก็อยากเป็นที่ยอมรับ อยากเป็นคนสำคัญคนหนึ่งเสมอ จงเคารพความรู้สึกของผู้อื่นเข้าไว้ แสดงความรู้สึกดีๆให้คนอื่นรับรู้ โดยเริ่มต้นที่การพยายามรักตัวเองให้น้อยลงบ้างในบางครั้ง เพื่อเพิ่มคุณค่าให้คนอื่น ให้เขามีความรู้สึกดีกับตนเองเพิ่มมากขึ้น อันนี้ต้องอย่าลืมทำโดยเด็ดขาด ข้อ 4 อย่าสั่งคนอื่นให้ทำสิ่งใด แต่จงใส่ความคิดนั้นให้เขาตัดสินใจทำมันเอง แนวคิดง่ายๆ ที่หลายคนทำผิดพลาด คือลืมนึกถึงใจคนอื่น ทำพลาดง่ายๆ ด้วยการบงการชี้นิ้วสั่งคนโน้นคนนี้ตามที่ตนเองต้องการ สิ่งที่เกิดขึ้นก็จะเต็มไปด้วยความรู้สึกอึดอัด ความคับแค้นใจ ไม่ต้องการจะทำตามคำสั่ง ผลลัพธ์ที่ได้ก็ไม่ดีเท่าที่ควร สิ่งที่ดีกว่าคือ ใส่ข้อมูลที่คุณต้องการให้ใครคนนั้นทำตามในหัวเขาเสีย ให้เขาตัดสินใจทำเอง ทำแบบนี้มันส่งผลดีกว่ามาก ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจพูดจาโน้มน้าวชักจูงอธิบายทางเลือกเหตุผลที่ดีต่อตัวเขา หากทำตาม ให้เขาตัดสินใจเอง ให้มันเป็นความคิดจากใจเขาเอง หรือไม่ก็ลองลงมือทำเป็นตัวอย่าง แสดงให้เห็นผลดี พอเกิดผลดีต่างๆแล้วนั้น เขาก็จะทำตาม เพราะอยากให้ผลดีเกิดขึ้นกับตนเองบ้าง เป็นต้น ข้อ 5 ต้องรู้ว่ามนุษย์มักหาข้ออ้างว่าตัวเองถูกเสมอ ข้อนี้เป็นปัจจัยพื้นฐานอีกข้อที่สำคัญ ที่คุณหรือคนที่ต้องการจะคุมจิตใจคนอื่นได้ ต้องเข้าใจให้ลึกซึ้ง ไม่มีใครอยากยอมรับว่าตนเองผิด ได้เผลอทำข้อผิดพลาดที่ยอมรับไม่ได้เกิดขึ้นกันทั้งนั้น ทางออกที่ดี เราต้องยอมรับข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น และคุยด้วยใจเมตตา ให้โอกาสเขาได้อธิบายมุมมองของเขา ทั้งที่มันอาจฟังไม่ขึ้น แต่จงใจเย็นกับสิ่งนี้ก่อน และรับฟังมันอย่างตั้งใจ ลองทบทวนเรื่องราว เข้าข้างเขาให้เขารู้สึกมีพวกพ้อง และให้อภัยเขาก่อนในเวลาที่เขาต้องการ ช่วยแก้ไขปัญหา แล้วหากทุกอย่างคลี่คลายลงในที่สุด ต่อไปก็ควรคุยกับเขาด้วยเหตุผล อธิบายถึงข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในแนวทางอื่นๆ ทางเลือกอื่นๆที่ควรทำหากมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ชี้ทางออกอื่นๆ กระตุ้นให้เขาเข้าใจตนเองมากขึ้น ถึงเรื่องที่ควรทำให้ดีขึ้น ให้ระวังให้มากขึ้นในโอกาสต่อไปเป็นต้น และนี่ล่ะ การเรียนรู้แบบง่ายๆ ที่จะอยู่เหนือจิตใจผู้คนได้อย่างแท้จริง ทำไม่กี่อย่างแค่นี้ คุณก็สามารถเข้าไปครองใจคนอื่นได้มากกว่า 50% แล้ว ที่เหลือก็ไม่ยากแล้วล่ะ เป็นกำลังใจให้คนพยายามประสบความสำเร็จทุกคนนะคะ คุณต้องทำได้แน่นอนค่ะ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ แต่ถ้าจะให้รู้ว่าแขก็คอมเมนต์มานะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ หากใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ